นิทานวันนี้ค่ะ มีชื่อเรื่องว่า ฉันกับยายคล้ายๆกัน ฉันเฝ้ารอวันหยุดสุดพิเศษมานาน ในที่สุดก็มาถึงสักที พ่อกับแม่ช่วยกันจัดกระเป๋าเตรียมออกเดินทาง เย้ พรุ่งนี้จะได้ไปค้างบ้านยายแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณยายด้วย จะทำอะไรเป็นของขวัญให้ยายดีนะ ใช้สมอง ใช้สมาธิ ตั้งใจสุดๆ เช้าวันใหม่ พ่อกับแม่ขนกระเป๋าขึ้นรถเรียบร้อย รอเดี๋ยวค่ะ หนูไปเอาของสำคัญก่อน นี่ไงของสำคัญที่ฉันตั้งใจทำให้ยาย สุขสันต์วันเกิดคุณยาย ขอให้มีความสุขนะคะ ฉันตื่นเต้นมาก ซ้อมร้องเพลงตลอดทาง ถึงบ้านยายแล้ว ฉันวิ่งไปกอดยายทันที พ่อถ่ายรูปช่วงเวลาพิเศษนี้ด้วย ยายชวนฉันทำนิ้วมือ บอกใบ้อายุของยาย รู้ไหม ยายอายุเท่าไหร่ เช้าวันใหม่ แม่ทำอาหารให้ฉันกับยาย มามะ ลองดูว่าใครจะกินหมดกันก่อน หลังอาหารเช้า ยายก็ถามฉันว่า มาคราวนี้หนูไม่ค่อยยิ้ม มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าจ๊ะ หนูบอกยายได้เลยนะ ฉันเล่าให้ยายฟังว่าวันก่อนฟันหนูโยกไปมา แล้วก็หลุดเป็นรูโบโบ หนูอายเวลายิ้มค่ะ เพื่อนๆชอบหัวเราะ แล้วก็ล้อหนูว่า ฟันเหรอ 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 ยายค่อยๆถอดฟันปลอมออกแล้วยิ้ม ล้อแบบนี้ใช่ไหม หนูไม่ต้องอายหรอก เมื่อฟันน้ำนมหลุด ฟันแท้จะขึ้นมาทันที หนูกำลังจะโต เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ฟันหลอเป็นเรื่องธรรมชาติ ฮ่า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 ฉันกับยายคล้ายกันจัง ตลกจังเลย ฉันช่วยยายเล่นเล่านิทาน ยายอ่านช้าๆ เพราะตาเริ่มมองเห็นไม่ชัด ฉันก็อ่านช้าๆ เพราะเริ่มหัดอ่านสะกดคำ ยายเล่นเป็นแม่มด ฉันเป็นเจ้าหญิง ไม่กลัวแม่มด ในที่สุด แม่มดก็ปราบเจ้าหญิงลงได้ ด้วยแอปเปิลสุดน่ากิน หิวหรือยังจ๊ะ สโนไวท์ของยาย ยายเป็นแม่มดที่น่ารักที่สุดเลย ฉันเล่นกับยายจนเหนื่อย จึงมานอนพักกลางวันด้วยกัน เสียงกรนของเราประสานเป็นจังหวะพอดี คลอกฟี่คลอกฟี่คลอกฟี่ ตอนหัวค่ำเป็นเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุด ถึงเวลาเข้านอนแล้ว แม่พาฉันมาส่งที่เตียง หลับฝันดีนะจ๊ะ ลูกที่น่ารักของแม่ ฉันได้ยินเสียงปิดประตู แม่ออกจากห้องแล้ว ฉันค่อยๆลุกจากเตียง แล้วเดินย่อง ย่อง ย่อง ฉันอยากทำแบบนี้มานานแล้ว จุ๊บ หลับฝันดีนะคะ ยายที่น่ารักของหนู หนูรักยายค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องฉันกับยายคล้ายๆกัน